พี่น้องล้างถ้วย ล้างจานใบเดียวหนึ่งดอก เล็กก็สิมาปัดเฮือนให้เบิ่งเนาะบัดนี้เนาะ ไปเบิ่งกัน การปัดเฮือนของเล็ก <laughs> พี่น้องเอ้ย
เมื่อยเด้
ได้บ่ตั๊กแตนน่ะ
นอนเบิดคืน
โอ้
เอาขัว <coughs> มันแตกทั้งหลายแผ่นอันนั้นนะ
ทางขึ้นนั่นเด้อีแม่เราไปพุ่นอยู่ได้
เอาลงมาเบิ่งสิไปเบิ่ง ไปปิดฝานี่อยู่กระเบื้องนี่ค่ะ
อ้ายมาพี่น้องอ้ายมา มี อ้ายมาพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี้ <laughs> เพิ่นถามมันว่ากระเบื้องมีบ่เพิ่นสิไปเอากระเบื้องใส่หลังคาเฮือนให้เนาะเพราะว่ากระเบื้องมันแตกเนาะพี่น้องเด็กก็สิทำการขึ้นเฮือนใหม่นะก็เลยให้อ้ายเปลี่ยนให้ใหม่เนาะ ก็บ่เฮิงบ่อันนี้ดอกพี่น้องเดี๋ยวก็ได้ขึ้นได้อยู่เฮือนตัวเองตนเองเนาะ เดี๋ยวไปกวาดเฮือนต่อ <laughs> อ้ายเพิ่นไปยิงนกกับเก็บตะกแตนว่าได้หลายปานใดเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> ได้นก3โตวได้หนูตัวหนึ่ง นี่ ตะกแตนเพิ่น โอ้ย นอนเบิดคืน <laughs> เพิ่นว่า บ่ได้ดอก ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ตะกแตน กวาดเฮือนก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยหมอขาวเพิ่นเป็นอันนี้ล่ะ ไฟบ่ลุกซ้ำพี่น้องเอ้ยเขาก็ได้ มัวแต่อันนี้หลาย อยู่ลาวก็สิแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนี่แหละ เฮาก็บ่รอลีลาเด้พี่น้องเอ้ยไปเมียนที่นอนกันเลยแหล้วเนาะบัดนี้เนาะ ป้าดตัวขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย ฟุ้งอยู่ตามอากาศ ไปเมียนที่นอนนำกันเด้อพี่น้องเด้อไปเลยซอยในเด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะพี่น้องเฮาก็มาเมียนที่นอนกันเลยบัด เล็กนอนกับแม่เนาะพี่น้อง หนาวแล้วพี่น้องเอ้ยอากาศเปลี่ยนแปลงเริ่มหนาว ເຂົ້າກໍບໍ່ທັນໄດ້ສຸກດອກເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິໄປເບິ່ງນົກ ອັນນ່າ ອອກມາໄວ້ມາຫຼົບຝົນເນາະ ແລ້ວກໍມີໜູນຳ ອ້າຍເພິ່ນໄປເຍືອງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕັກແຕນ.
ตั๊กแตนตัวใหญ่เนาะ เฮาก็สิมาทำการขั่วรออ้ายมาแต่เฮือนหลังนั้นเนาะ ไป เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเล็กอันไปบิดปีกอันตั๊กแตนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จั่งสิไปลกขนนกหรือว่าลกขนหนูเนาะ ถ้าอ้ายเพิ่นมาแต่เฮือนหลังนั้นเนาะ จั่งใดก็เล็กขอตัวไปอันทำการลกอันขนนกกับอันไปปีกตั๊กแตนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ ขอบบุญขอบคุณที่รับชมรับฟังเนาะให้กำลังใจเล็กตลอดมาเนาะ คลิปหน้าจึงพอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อแล้วเล็กสิไปเฮ็ดอัน ของอยู่ครัวกินก่อนแล้วก็ช่วยเขาช่วยน้ำทาอ้ายเพิ่นมาเนาะ บ๊ายบายพี่น้องคลิปหน้าจึงพบกันใหม่สบายดี